อืม
ความร้อนขึ้นไปเป็นเหือแล้วมันก็หยดลงไป หลักการง่ายๆครับ
อืม วิธีอบเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้มาคุยเนี่ยฟันฉุยเลยครับแค่พวกนี้ครับ
พรุ่งนี้จะร้อนขึ้นนะฮะ
ร้อนฟันฉุยแล้วครับอย่างเงี้ย
แล้วเขาต้องหมักไว้กี่วันคะ
ก็ ถ้าเรากองไว้อย่างเงี้ยถ้ากองหนาขนาดเนี้ยอย่างน้อยสิบสิบห้าวันถามว่าเย็นไหมมันไม่เย็นหรอกแต่เอาไปใช้ได้
อย่างที่
อ๋อ
วิธีการใช้ก็คือคุยคุยคุยออกมา
อาจารย์
อย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ต้องทำอย่างน้อยสองอาทิตย์อ่ะ
คุยเย็นแล้วก็เอาไปใส่
อย่างนี้อาจารย์ทำสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับประมาณเจ็ดถึงสิบวันเหมือนกัน
ต้องผมผมลองหน่อย
ระบาดต้องการแมลงระบาดเขาถามว่าเขารู้ได้ไงมันจะระบาดเมื่อไหร่ คือหลักการเขาร้อนอุณหภูมิร้อนอบอ้าวแมลงไข่อยู่ที่ไหนออกเป็นตัวหมด
อ๋อ
แต่ถ้าอากาศชื้นเกินไปร้อนเกินไปหนาวเกินไป แมลงก็ไม่ออกจากไข่ได้ก็คือไข่มันก็จะเสียไปแต่ในขณะที่เกษตรกรเนี่ยเอาปุ๋ยไปเอาดินไปใส่ขี้วัวไปใส่แล้วคลุกเข้ากับดินมันจะเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนแมลงลงไปไข่ออกทุกใบ พอผักออกมาได้สองใบ
เจ็ดสี่ น้อย
แมลงที่เกิดมาพอดีก็มากินผักเราจนคนเราที่เรียกว่าพอผักขึ้นต้องรีบฉีดยา แต่ของเราเนี่ยเราทำปุ๋ยให้เกิดความเย็นก่อน
จริงก็ลองแล้ว
แล้วเราไปคลุกพอไปคลุกเสร็จมาความร้อนมันก็ไม่เกิด
ไม่ลองไม่รู้หรอก
พอความร้อนไม่เกิดแมลงลงไปไข่มันก็ไข่มันก็ออกไม่ตัวไม่เป็นตัวหนอน
เพราะตอนที่ไอ้นี่ร้อนอ่ะเราคุมไว้มันก็จะไม่มีไข่
ไอ้ไข่มันร้อนมันมันไม่ออกอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ถูกว่า มันร้อนมันร้อนจนเกินที่ไข่มันจะอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วปัญหามันก็คือที่เกษตรกรเขาเอาไปคลุกกับดินเลยเนี่ยโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้หมักเนี่ยมันจะไปร้อนในดินแล้วก็จะไปไข่ในดิน แล้วยิ่งขี้ไก่เนี่ยมันจะมีดักแด้อยู่ในตัวในกองขี้ไก่เต็มไปหมดนะครับ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปคลุกกับดินปั๊บพอมันได้ความชื้นหน่อยมันก็จะออกเป็นตัว
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหลักการของการทำปุ๋ยหมักข้อดีคือหนึ่งย่อยสลายเร็วสอง เอ่อฆ่าเม็ดวัชพืชสาม ฆ่าจุลินทรีย์ที่มีโทษทำไมว่าฆ่าจุลินทรีย์มีโทษก็คือเราใส่ลำใส่น้ำตาลลงไป ความร้อนจะขึ้นสูงจุลินทรีย์ทั้งสองตัวมันก็ตายแต่พอมันเริ่มอุณหภูมิเริ่มลดลงราขาวก็จะขึ้นถ้าราขาวขึ้นนี่แสดงว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ของพื้นที่ละจะมีแต่ราขาวแล้วทีเนี้ยเพราะนั้นมันก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อต้นไม้ นั่นคือหลักการเพราะนั้น งานแบบนี้ถ้าเราเข้าใจมันแล้วเราก็เรียนรู้กับมันเนี่ยมันจะได้ผลและประโยชน์เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่า แค่คร่าวๆแค่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้พอเจอปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้ดีไม่ดีเราก็เป็นคนสร้างปัญหาในแปลงเราเอง นะครับตรงนี้หัวใจของมันตรงนี้
อ๋อร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
สิ่งที่อาจารย์เขา ทำขึ้นมาหกสิบเซนแล้ว
นี่
เนี่ยหกสิบได้มั้ง
พอหมักไปแล้วคุมไว้มาดูอีกทีตอนสามวันเหรอ
สูงกว่าเก้าอี้นั่นน่ะ
สิบถึงสิบห้าวัน
ห้าเซน
นี่หมักกองไว้เงี้ยคุมไว้ ให้สิบห้าวันเข้ามาดู
สิบถึงสิบห้าวัน
อ๋อ
ถ้าเรากองก็ประมาณเนี้ย ภายในอาทิตย์หนึ่งมาคุยข้างในนี่จะเป็นขี้เถ้าแกลบหมดเลยจะเป็นขี้เถ้าเลยครับ
อ๋อ
อืม
มันร้อนจะเป็นขี้เถ้าเลยเพราะนั้นนั่นคือสารโพแทสเซียมมันเกิดโดยการเผาไหม้แต่มันเผาไหม้โดยวัตถุดิบของเราที่มีธาตุอาหารมันก็เผาไหม้เป็นธาตุอาหาร
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เถ้าแกลบใส่ไปเพียวๆเลยเนี่ย ขี้เถ้าแกลบจะเป็นสารอาหารที่ตกค้าง พอตกค้างในดินแล้วพอปลูกผักแล้วทีนี้ยากละ
อย่างปุ๋ยอาจารย์มาเนี่ยอะไรมากกันนะ
มาเอากันของผมไนโตรเจนจะมากกว่า
ไนโตรเจนเนี่ย
ถ้าตับไตใส่แล้วแตกไปอ่อนนั่นแสดงว่าไนโตรเจนสูง ถ้าใส่แล้วไนโตรเจนใบก็ไม่แตกกอก็ไม่งามไม่เขียวนั่นแสดงว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมทั้งหมด
อ๋อ แล้วกะเพรามีดอกแสดงว่า
อ๋อนั้นนั้นธรรมชาติอยู่แล้วกะเพรามีดอกมีดอกถ้าต้นขนาดนี้ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็มีดอกเพราะต้นมันก็ได้ระดับของมันอยู่แล้ว
ฟอสฟอรัสสูง ได้
เซลล์ของมันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าต้นแค่คืบเดียวออกดอกนั่นแสดงว่าฟอสฟอรัสมากกว่า
อ่า อ๋อถ้าใบใหญ่แสดงไนโตรเจนเยอะ
ใช่ครับดูต้นไม้ครับต้นไม้จะตอบเราดีกว่าคนพูดอยู่
แล้วจะทำให้มีลูกที่ต้อง
ก็ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าสมมติเราปลูกผักเนี่ย
ต้องโพแทสเซียมเยอะใช่ไหม
ปลูกผักไปสองเที่ยวสองเที่ยวผักเริ่มไม่งาม เพราะฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยมันตัวสะสมแต่ไนโตรเจนเนี่ยมันจะหมดก่อน
อ๋อ
เพราะนั้นเราก็ปลูกพริกปลูกมะเขือทีนี้มันก็จะดก
อ๋อ
ผัก
อืม
ที่วน
เราก็หยุดปลูกเพราะว่าพริกมะเขือเนี่ยมันจะกินฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเป็นหลัก
อืมอืม
เพราะว่ามันที่ดอกลูกแต่ผักเนี่ยเราไม่เคยเอาลูกเลยเราเอาแต่ใบแต่ใบแต่ใบเพราะนั้นฟอสฟอรัสมันไม่ได้ใช้มันจึงสะสมอยู่กับดิน
งั้นต้องปลูกผักก่อนแล้วปลูก
ครับ
ปลูกมะเขือตาม
กับ ปลูกมะเขือตาม
ใช่ครับปลูกผักก็สองสามรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็วนเวียนไปเรื่อยๆเลย
มันเหมือนกับปุ๋ยเคมีอ่ะ
อ๋อ
ปุ๋ยเคมีเนี่ยในหนึ่งกระสอบเนี่ย ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ช่างสารตัวเติมมากกว่า อาหาร อย่างเช่นสูตรสิบห้า สิบห้าเนี่ยมีทั้งหมดไนโตรเจนสิบห้าฟอสฟอรัสสิบห้าโพแทสเซียมสิบห้ามีทั้งหมดสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สารตัวเติมที่ทำให้ดินเสียเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะไม่ได้วัดในห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้วัดในห้าสิบกิโลต้องวัดในหนึ่งร้อยกิโล จริงๆมันน่าจะเขียนเจ็ดครึ่งเจ็ดครึ่งเท่านั้นแหละไอ้กระสอบละห้าสิบโลแต่เขาเขียนสิบห้า
อืม
สิบห้า สิบห้า หลักการเป็นอย่างนั้นหมดครับ ของของเคมีครับว่าแม่ปุ๋ยที่มันอยู่ในดินไอ้อยู่ในตัวของมันเนี่ยไม่ได้ทำให้ดินเสียเสียคือสารตัวเติมที่ปริมาณให้มันมากขึ้นมากกว่าสารอาหาร
เอาหลบมา ได้ดีกว่า
ปุ๋ยสองเดือน พอเริ่มลดน้ำไนโตรเจนก็จะย่อยออกมาเรื่อยๆหกสิบวันไนโตรเจนหมดแล้วเหลือแต่ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม
สองเดือนก็ไนโตรเจนหมดแล้ว เออมัน
ยังไงปุ๋ยเคมีก็ขายได้เหมือนเดิม
เอา
เพราะมันไม่งามอ๋อเอายูเรียไปใส่ต่อเพราะในนี้มีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมแล้ว
ยูเรียใส่กระเจ๊งแล้ว
หลักการนักวิชาการจะเป็นอย่างนี้หมดครับเขาไม่ได้สอนให้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณต้องสอนห้าสิบห้าสิบ
นี่น่าอาจารย์คนนั้นบอกสุดท้ายก็ซื้อยูเรียมาโรย
ใช่ครับ เพราะว่าราชการเขาจะไม่ปฏิเสธยูเรีย
เขาบอกเขาไม่เชื่อใน
คือ อันนี้คือเราไม่ต้องรดน้ำอีกแล้วใช่ไหมครับเราปิดปิด
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลย
ปิดยาวเลย
อันนี้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน
เปิด
เอาไปปลูกได้เลยครับ
อ๋อเอาไปปลูกได้เลย
ใช่ครับ
เอาไปผสมดิน
เอาแค่สามสี่วันเนี่ย แค่เรามือยัดไปอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะร้อน
คือ ไปผสมดินดินปลูกได้เลย
ครับคลุกกับดินปลูกเลย มันจะทำมันจะคลุกกับดินยากนิดนึงแต่ดินเราจะฟูฟุดเลยแล้วไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ
ไม่ต้องรดน้ำ
ปิดไว้ยาวเจ็ดวัน
ครับ แต่ขนาดนี้เอาพลาสติกมาคลุมพลาสติกแบบนี้มาคลุมเนี่ย
ครับ
พวกนี้มาดูดินน้ำเต็มเลยน้ำที่พลาสติกอะความร้อนขึ้นไอมันขึ้นแล้วเกิดการหยดน้ำแล้วมันก็จะลงไปจะทำให้ปุ๋ยเราแฉะเลย
คือถ้าอะไรอย่างนี้เจ็ดวันเราใส่ใส่ถุงปุ๋ยได้เลยไหมหรือว่า
ถ้าเราจะใส่ถุงปุ๋ยทิ้งไว้เราก็เอามาใส่ถุงพรุ่งนี้มีเวลาก็เอาใส่ถุงเลยไม่ต้องรอเจ็ดวัน
อ๋อไม่ต้องรอใช่ไหมคือบ่มในถุงนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องรอ ใส่ในถุงเลยมันจะได้สะอาดเก็บเราจะเก็บพื้นที่ถ้าเรามีนะครับผม
ครับคือ คือมันต้องเผื่อใช้พื้นที่ด้วย
ใช่ครับเอาใส่ถุงเลย
ใช้ใช้ใช้กระสอบข้าวได้ไหม
กระสอบทุกอย่างได้หมดกระสอบทุกอย่างได้หมดก็คือจะต้องเป็นแบบที่ระบายอากาศอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าถ้าไม่ระบายอากาศ ปุ๋ยตัวเดียวของผมเนี่ยถ้าเป็นถุงที่
พลาสติกทึบ
พลาสติกแบบเป็นถุงแบบนี้แต่ว่าไม่ระบายอากาศอะ มันจะไม่ร้อน แล้วเปิดมากลิ่นจะแรงมาก
อ๋อ
แล้วหนอนขึ้นเลยครับ
ไอ้ยาก
แต่ที่ระบายอากาศร้อน แล้วไม่มีปัญหาเรื่องแมลงแต่ถ้าเป็น
อืม
ทึบ ทั้งทั้งมีกลิ่นทั้งหนอนขึ้นเลย มันก็แปลกครับเราคิดว่าถุงที่มันระบายไม่ได้เนี่ยมันน่าจะเกิดความร้อนสูง
เออ
แต่กลับไม่มีความร้อน
ถุงที่อากาศเข้าได้
เอ่อถึงจะใช้ได้
ใช้ได้ถ้าอากาศเข้าไม่ได้มันจะเหม็นแล้วมันก็จะมีหนอน
มีหนอนในนั้นเลยครับมีหนอนในนั้นเลย
แล้วจะกองนี้กองได้กี่วันครับ
ไหน
ปุ๋ยถึงจะไม่เสียเดือนได้ไหม กองเนี้ย
ปุ๋ยปุ๋ยไม่เสียหมายถึงว่าไปใช้ใช่ไหมครับ
อ่า
ไนโตรเจนยังอยู่
อ๋อเดือนสบายๆอยู่แล้วครับ
แล้วอาจารย์ยอมให้กองนานที่สุดเท่าไหร่ปีนึง
อะไรนะ
อย่างเงี้ย
ทำไม
กองสักปีได้ไหม
กองสักปีนึงก็ไม่เหลืออะไรเลย ถามว่ากองสักปีนึงเอาแค่หกเดือนเนี่ยจากน้ำหนักตอนนี้ถ้าประเมินอาจประเมินสักห้าร้อยโลเนาะ
<laughs>
ถ้าแค่เดือนนึงเนี่ย จะอยู่ไม่เกินสามร้อยโล ถ้าสามเดือนขึ้นไปผมว่าร้อยกว่าโลก็เหลือก็เต็มที่แล้ว
ไปดูไอ้นี่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวอีกสองวันเห็นแล้วครับว่าขาวจะแบบเป็นใยฟูฟุบเลย
ผ้าปิด
เราเราต้องใช้ช่วงนั้นนะครับ
อยู่กระดังนู่น อยู่นู่น
มันจะไม่ร้อน
เย็น
ร้อนน้อยมากแล้วมันจะเป็นเหือ
เออน้ำ
มันเป็นเหือเป็นน้ำเลยครับมันระบายอากาศไม่ได้
แล้วก็มีหนอนขึ้น มันต้มข้าวไว้ก็เคยเราเคยเรียนหมดเลย
เพราะว่าหลายๆคนจะมีคำถามบอกว่า ทำใส่กระสอบไปแล้วไม่เห็นร้อนเหมือนอาจารย์พูดเลยพอเราถามเรื่องของกระสอบ กระสอบทึบกระสอบทึบจบเลย เพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราเราพอพอเก็บข้อมูลแล้วก็
แล้วก็สอบข้าว
เป็นบทเรียน
ที่เขา
อันนี้มีประโยชน์มากนะครับถ้าเรามองแค่นี้อันนี้มีประโยชน์มากเลยครับ
เจ็ดเจ็ดถึงสิบวัน
ก็ช่างเขาเกว่าผม
หลังจากนั้นก็เริ่มใช้ได้เลย
ช่วงนั้นนะผมก็เกวางเรียงนู่นนะในเวลาคนไทยเขาไปเอาเอาผมไม่ได้บอก
ไนโตรเจนมันต้องไป
ได้ได้หาย
ตอนนี้ผมเอา
มันใกล้เคียงกันถ้าเราใส่ขี้งัวไปมันจะทำง่ายกว่านี้ อันนี้หญ้ามันเยอะมันจะทำยากแต่ถ้าใส่ขี้งัวไปเราจะได้ปริมาณมากเท่าตัว
อืม อืม
เพราะว่าขี้งัวถ้าซื้อจริงๆก็ราคาตกโลละหนึ่งบาทสมมตินะครับ
อืม
โลละหนึ่งบาทถ้าเรามาเทียบว่าตรงเนี้ยราคามูลค่ามันเท่าไหร่ อย่างน้อยวัตถุดิบที่เอามาเนี่ยถ้าเราคิดบวกลบแล้วเนี่ยให้มันเหลืออยู่ประมาณสักสองบาทเนี่ยทำได้ ทำได้เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายเกษตรกรว่า ถ้าเรามีซื้อปุ๋ยเข้ามากิโลละห้าบาท แล้วมาถึงมือเราแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ ให้มันมีคุณภาพสูงขึ้นแต่ราคาลดลง เมื่อก่อนนี้ผมอยู่สมัยช่วยพ่อท่านอยู่ที่มหาลัยมอบนน่ะอาจารย์ชวัฒน์แกจะปุ๋ยมาส่งผมเนี่ย ปีละรถสิบล้อเอามาให้ผมทำเกษตรแล้วก็ แกก็จะมาเอาผลงานโชว์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำเข้าวัด ผมก็เลยบอกว่าปุ๋ยอาจารย์ชวัฒน์เนี่ยกิโลหนึ่งห้าบาทเพราะเรารู้แล้วว่าอาจารย์ชวัฒน์เนี่ยแกใส่ วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วใส่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นขี้ไก่เนี่ยเขาใส่สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าระหว่างขี้ไก่สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมบอกปุ๋ยเขากิโลละห้าบาท แล้วผมอยู่ที่นู่นมันมีโรงงาน โรงงานไก่ก็คือก้าวหน้าไก่สดเป็นโรงงานชำแหละไก่นะครับเขาจะมีขี้ไก่เยอะมากเขาขาย ตันละพัน ตันละพันถามว่าถ้าเราซื้อปุ๋ยอาจารย์ชวัฒน์มาปุ๋ยอาจารย์ชวัฒน์ ปั้นเม็ด แล้วไม่ได้ หมัก เราก็เอาปุ๋ยอาจารย์ชวัฒน์มาหนึ่งกิโลแล้วก็เอาขี้ไก่มาหนึ่งกิโลของอาจารย์ชวัฒน์ห้าบาทเราไปซื้อขี้ไก่มาหนึ่งกิโลหนึ่งบาทรวมกันแล้วกลายเป็นหกบาท
บาท บาท
เมื่อผสมแล้วได้สองกิโลเหลือโลละ
สามบาท
สามบาท ถ้าเราไปตัดหญ้าสดๆมาแล้วเอามาใส่ถามว่าถ้าเราใส่ขี้ไก่เท่าตัว เราใส่พืชสดอีกเท่าตัวถามว่าปุ๋ยจะดีกว่าตอนที่อาจารย์ชวัฒน์ราคาโลละห้าบาทไหม หลักการอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น ที่เราทำทำมาเนี่ยเราไม่ได้แค่เอาหลักการมาสอนแต่เราปฏิบัติจริงแล้วเราก็ ประยุกต์ในเรื่องของวัตถุดิบแต่ละอย่างอ๋อเราได้ตัวนี้มาเราไม่ปฏิเสธว่ามันมีฟอสฟอรัสสูงแต่เราก็มาหาไนโตรเจนเติมลงไป อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราที่ได้บอกไงว่าถ้าเกิดว่าเราจะจะสอนเกษตรกรเนี่ยเราอย่าให้เขายึดติดว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไรให้ยึดว่าที่บ้านเขามีอะไร ในเมื่อคุณแกงส้มถ้าเกิดว่ามะขามไม่มีคุณก็ใช้มะนาวก็ได้มะนาวไม่มีคุณจะใช้น้ำส้มก็ได้น้ำส้มไม่มีคุณจะใช้มะปิงมะดันอะไรก็ได้ขอให้มันเปรี้ยวมันสามารถแกงส้มได้หมด เพราะฉะนั้นธาตุไนโตรเจนมันมาเยอะมากเลยไม่ว่าขี้ไก่ไข่ก็มีไนโตรเจนไม่ว่าจะเป็นขี้หมูก็ไนโตรเจนพืชสดก็มีไนโตรเจน อะไรที่มีไนโตรเจนเยอะแยะ ส่วนฟอสฟอรัสก็จะกิ่งก้านเง่าหัวถ้าแห้งแล้วกลายเป็นฟอสฟอรัส แกบดิบเพราะขี้ไก่แกบก็เป็นฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เผาแล้วเป็นโพแทสเซียม
ใช่ครับถ้าปราบอะไรไม่ว่าอะไรเผาแล้วกลายเป็นโพแทสเซียมหมดอย่างเงี้ยไนโตรเจนสูงฟอสฟอรัสสูงถ้าเราสามารถเอาไปเผากลายเป็นขี้เถ้ามาก็กลายเป็นโพแทสเซียมอย่างเดียว
ที่
ผล
ถ้าเป็นโพแทสเซียม อย่างเช่นเขาเผาอิฐอะครับอย่างเผาอิฐอะถ้าเป็นแกลบดิบเผาออกมาเป็นแกลบดำๆมีโพแทสเซียมแต่ว่าระหว่างขี้เถ้าขี้เถ้าใต้เตาเราหรือขี้เถ้าที่เขาเผาอิฐเนี่ย สูงโพแทสเซียมสูงกว่าดำๆเนี่ยเจ็ดเท่าตัว
โอ้โห
สูงกว่าเจ็ดเท่าตัวเขาเรียกน้ำด่างนะครับเขาเรียกน้ำด่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรรู้รู้เหมือนกับเราปรุงอาหารเอ้ยพริกเม็ดใหญ่พริกจินดา พริกหยวกพริกอะไรอะไรมันเผ็ดกว่ากันเราต้องใส่มากใส่น้อย อะไรอย่างเงี้ยผมผมผมชอบคุยอย่างเงี้ยนะครับให้เราเข้าใจว่า
แล้วอันนี้ทำให้พริกมันเม็ดใหญ่นี่ต้อง มันมีโบรอนกับกิฟฟารีนใช่ไหมอาจารย์พูด
อ๋อจริงๆแล้วพวกนี้มันไอ้พวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไนโตรเจนเนี่ยมันได้จากอาหารหลักของพืชแต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันงามก็คือเอา
น้ำหมักหนึ่งปี
น้ำหมักไปฉีด
น้ำหมักหนึ่งปี
น้ำหมักมันจะได้พวกตัวนั้นเยอะมากเลย
น้ำหมักหนึ่ง
น้ำหมักอะครับตัวนั้นมันจะได้พวกโบรอนพวก
อ๋อ ฉีดลดลดไม่ดีฉีดดีกว่า
ได้ทั้งหมดนะครับต้องลดต้องฉีดต้องราดได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำผักเราไม่ต้องไปไปพูดถึงเรื่องสารเคมี
อาจารย์ถ้าผมเอาถั่วถั่วเขียวเนี่ย
ครับ
ไปแช่ไปแช่น้ำจุลินทรีย์แล้วไปตำถั่วเขียวจะดีขึ้นไหม
ถั่วงอกเหรอ
ทำตรงนี้มันงอกไม่ดีครับ
ไม่ดีฮะ
ไม่ไม่ควรทำเลย
ไม่ควรทำ
มันจะเน่า
ผมเนี่ยเป็นอาจารย์สอนถั่วงอกตัดรากไร้สาร
โอ้ถั่วงอกตัดรากไร้สาร
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วทำไงอาจารย์
ถั่วงอก ฮะ
ทำยังไงแล้วน่ะ
ให้มันอ้วนอ้วนทำไง
อ้วนครับอ้วนที่ผมทำเนี่ย วัตถุดิบจะมีวงปูนห้าสิบเซน
นะ
สูงสี่สิบเซนห้าสิบเซนแล้วก็กระสอบกระสอบป่านแบบกระสอบข้าวสมัยก่อน
อืม
ตัดเป็นวงกลมแล้วก็ตะข่ายซื้อตามท้องตลาดตะข่ายที่เป็นรูเล็กๆตะข่ายที่เขียวๆ
อืม
ที่เขาขายเป็นม้วนๆอ่ะ
อืมอืมอ่ะ
อ่าอ่า
เหมือนกับที่เขามาทำตรงเนี้ยแต่ว่ารูเล็กๆอะนะ
อืม
ครับ
วิธีการทำก็คือแช่ถั่วเขียวหกชั่วโมง พอแช่ถั่วเขียวโมงอย่างเช่นเราแช่สามโมงเช้า สามโมงเช้าวันนี้ก็ไปขึ้นหกโมงเย็นพรุ่งนี้แล้วก็ห่อผ้าไว้แล้วพรุ่งนี้เย็นๆก็เริ่มเพาะวิธีการเพาะก็คือเอาอิฐแดงมาเรียงก้นก่อนแล้วก็เอาไอ้ ตะข่ายที่ว่าเนี่ย ตัดเป็นวงกลมให้ให้เท่ากับไอ้ วงเลยแล้วใส่ลงไปแล้วก็สอบปูแล้วก็เม็ดโรยเม็ดดีโรยให้หนาหนาแบบ เอ่อมองไม่เห็นกระสอบอะครับหนึ่งชั้นทั้งหมดทำได้ห้าชั้น แล้วก็เอาก็เอาก็ตะข่ายวางเอากระสอบวางตะข่ายแล้วก็เอานั่นโรยได้ห้าชั้นชั้นสุดท้ายกระสอบปิดแล้วก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น สามวันเนี่ยถ้าเราใส่ห้าชั้นเนี่ยอย่างเช่นถังวงสูงประมาณสี่สิบเซนเนี่ยเราทำติดก็ประมาณนี้พอได้สามวันเนี่ย พ้นถังเลยครับมันดันตัวมันขึ้นมา
มันดันขึ้นมาอ๋อ
พอดันตัวขึ้นมาเราดึงขึ้นมาทีละชั้น แล้วทีนี้ ไอ้ตะข่ายเนี่ยมันอยู่ข้างบนกระสอบอยู่ข้างล่างรากมันจะทะลุตะข่ายไปแล้วมันก็จะไปปม
อ๋อ
มันก็จะไปกิน
ก็
ความชื้นที่กระสอบ
อ่า
แล้วเราดึงกระสอบออก แล้วเราก็ตัด ตัดด้านตะข่ายอะครับตัดในฟืน
อ่า
มันก็เลยเกิดว่า
ตัว รากก็มาขดอยู่กับกระสอบ มันก็เลยแยกกัน
เอาจริง
ก็ขายดีเลยเออ
ครับ แล้วตัวจะอ้วน
ถั่วงอก
อืม
ถั่วงอกไร้ราก
เหตุผลที่ทำไมใช้จุลินทรีย์ไม่ได้จุลินทรีย์ถั่วงอกถั่วเขียวเนี่ยส่วนมากมันจะมีเม็ดนุ่น คำว่าเม็ดนุ่นก็คือเวลาเขาเกี่ยวยิ่งอยู่เนี้ยยิ่งโอเขาเกี่ยวก็คือก่อนเกี่ยวเนี่ยเขาจะฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน
อืม
ฉีดยาฆ่าหญ้าเพื่อให้ใบแห้งเขาใช้รถเกี่ยวเที่ยวเดียวเลยสมัยก่อนเราเก็บใช่ไหมครับเก็บสองเที่ยวสามเที่ยวเพราะว่ามันจะมีฝักอ่อนอยู่ก็เก็บแต่แก่ๆเม็ดนุ่นมันไม่มีเม็ดนุ่นก็คือเม็ดฝักที่มันยังอ่อนแล้วมันมาตากแห้งเราเรียกว่าเม็ดนุ่นถ้าเราใช้จุลินทรีย์พวกนี้มันจะดูดจุลินทรีย์แล้วจะทำให้เม็ดตัวอื่นเน่าตาย ไม่ได้เมื่อก่อนผมอยู่ในมหาลัยก็ สอนเด็กในมหาลัย
แล้วที่มันอ้วนเพราะอะไรอาจารย์
อ้วนเพราะมันดันขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าเป็นของถ้าเป็นของคุณนิมิตเขาเรียกว่าถั่วงอกเคารพธงชาติอ่ะ
มันไม่ มันมันมีแรงดันสู้
มันแรงดันมันเลยบวมออกข้าง
ครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้จะรอให้เย็นเลยไม่เย็นหรอกพอเราก็ได้สักสองสามวันถ้าเรามีแรงเอานี้ออกเอาแรงคุม ให้มันระบายอากาศ ไม่ให้เกิดน้ำมากน้ำมากเดี๋ยวมันแฉะ อาการแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโอ้วิธีพิถันขนาดนี้เหรอมันเหมือนอาหารนะ อาหารที่เราต้องการปรุงให้มันได้ประโยชน์อะไม่ว่าจะหมักเนื้อไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามองแบบนี้ว่าเนี่ยมันได้ประโยชน์มหาศาลทำไมเราต้องไปซื้อเคมีถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วทำไมต้องพิถีพิถันขนาดนั้นก็ความปลอดภัยของเราเองไม่ได้มีอะไร
เปิดคุกแล้วไม่อร่อยก็แย่แล้ว